ตั้งแต่ครับ Concept Design แล้วนะที่เราได้เป็น Pattern ของการเคลื่อนที่ของของกลไก mechanic เราได้ load curve มาแล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ เครื่องจักรมันเสร็จได้เร็ว หรือว่างานมันเดินได้เร็วก็คือตัวการเลือกไซส์ของมอเตอร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้นำเสนอในส่วนของการใช้ตัว NXMCD แล้วก็เอาข้อมูลนะครับ จากที่เรามีอยู่แล้วคือ การเคลื่อนที่ของ ของ load curve นะครับ มาหาตัว มา sizing นะครับ มาหาตัวขนาดของมอเตอร์ ซึ่งอันนี้ก็ในส่วนของ เอ็น เอ็กซ์ เราก็อย่างที่ทราบว่ามันก็จะ เชื่อมต่อ นะครับ กับ โปรแกรมในส่วนของ Sizer อยู่แล้วนะครับ จริงๆ แพลตฟอร์มตัวนี้มันมันเปิดกว้างนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้ามีตัว Sizer อยู่แล้วคนที่ใช้ตัว เอ็น เอ็กซ์ Designer อยู่แล้วก็สามารถที่จะมา เอามาต่อยอดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นเรื่องการหา ขนาดตัว มอเตอร์ที่เหมาะสมจาก pattern ของ load curve ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ตัว มอเตอร์มาแล้วนะ ตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็จะมีลักษณะของ ค่าต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นไปตาม ลักษณะการเคลื่อนที่ของเราที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้เขาก็จะหา matching ค่าให้ว่า ลักษณะของ pattern load curve ของเรากับมอเตอร์ที่จะต้องใช้นะครับ ตัว servo motor ที่ต้องใช้เนี่ย ลักษณะมันจะเป็น ตัวไหนนะครับ เราจะมีสเปคต่างๆมาให้เลยว่าตัวมอเตอร์ที่เราใช้จะเป็นขนาดกี่วัตต์นะครับ กี่ torque เท่าไหร่นะครับกินกระแสเท่าไหร่นี่ก็สิ่งสิ่งที่ ผลลัพธ์ที่ได้จากตัว โปรแกรม NXMCD นะครับ เพื่อเอาตัว load curve ไปหาตัวขนาดมอเตอร์นะครับที่เหมาะสม